แม่แม่ค่อยกลับมาใหม่
เออเดี๋ยวค่อยมา บอกตอนนี้ก็ได้เราก็เป็นไรแล้วฉันวันตอนบ่ายจะไปธุระไปคุยเรื่องทำงาน
หนูว่าเมื่อกี้มาตอนเช้านะคุยกับแม่หนูว่าที่เอาที่เอาเรียกอะไรนะผงพระน่ะ
จ้า อ่าอ่า
แม่มาแล้วที่มาถวายก็นี่แล้วก็ผงเขาเรียกอะไรนะเพนน่ะ
อ่าอ่า โอ้มาทำเพลถวายเพลผมนี่
ถวายเพนแล้วก็ถวายพระกันนี่เลยน่ะ
เออ จ้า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  ได้ได้ไม่เป็นไรแล้วจ้าทำเพลถวายเนาะวันที่ยี่สิบสามไม่ใช่นี่
จ้ะ
เอออ่า วันที่ยี่สิบสามได้ได้ นี่ทำแบบไหนที่ว่าถ้าเอาพระอย่างเดียว
เอาผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวหลังคากาว่าส่งเอออกภาษาหน่อยเหรอคะ
เออเออได้อ่า
เพราะว่า ที่โบทัน
ได้ได้ถวายพระก่อนถวายพระก่อนนะ
จ้ะ ถวายองค์พระก่อน
ได้จ้าได้จ้า
อันนี้เขาจะมีโครงการทำอะไรไหมคะหลวงหน้า
อันนี้ก็อันนี้เป็นช่องทางเดินจ้ะอันนี้ก็จะไว้อย่างงี้นะจ้ะแต่ทางด้านนี้อาจจะอาจจะสร้างศาลาแบบนี้แหละ
อืมไม่พอทั้งนั้นหนูจะได้ให้เขาเคลียร์รายละเอียดทำภาคตั้งแต่ต่อเจ้าของหลวงหน้าลงมานี่เลย
ก็ได้เลยจ้ะทำเลยจ้ะ
ใช่ไหม
มันจะได้มันจะได้เป็นรูปรูปเดียวกันจ้ะ
จ้ะ
มันเป็นระเบียบเดียวมันจะได้เป็นระเบียบ
ค่ะ
เป็นแนวเดียวกันเลย วันนี้คุณกนกออนรวมกลางพร้อมด้วยทีมงานช่างทั้งหลาย วันนี้ไม่ช่างไหนธรรมดาในวันนี้
ช่างทึ่งนี่แหละช่างทึ่งช่างพงช่างจืด
ฮะ ช่าง ช่างทึงช่างทงช่างเจิดได้มา เอ่อ ทำเขาเรียกว่าศาลาพระศรีวลีเนาะ อ่าศาลาพระศรีวลี โดยคุณโยมกนกออนรวมกลางพร้อมด้วย ญาติทั้งหลายได้มาช่วยกันสร้าง
จ้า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 เข้าไปทำที่วัด
สาธุสาธุสาธุวันนี้วันที่ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ดนะเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อากาศก็ ร้อนขึ้นแล้ววันนี้ หลังจากเจอฝนมาหลายวัน อันนี้ก็อากาศร้อน มันเอาเอาดินมาใส่จากรถนี่โยม
มันไม่มีดินค่ะหลวงหน้าเลยเอาลูกลังใส่เลย
โอ้เอาได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ลูกลังใส่แน่นเพี้ย
เนี่ยเปี้ยเลยเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าดินตรงไหนเขาขุดให้ไม่ได้อะค่ะเที่ยวกับขวาไม่ทันเลย
เออเออไป ลูกลังเนี่ยไปสั่งกันไหนจ๊ะ
อืมคูเมืองค่ะ
โอ้เขาขายรถเท่าไหร่
คิวละห้าร้อย
อ๋อถ้าไปดินเราสองร้อยเนาะสองร้อยเออเอาไปนะ โอเคแล้วครับ
กลัวไม่ทันก็เลยต้องเอาลูกลังก็ต้องลูกลังเลย
จ้าจ้าจ้า